มื้อนี้สิลองตำบักม่วงค่ะ มีบักม่วงใหญ่มาลูกหนึ่งอยากกินตำ สิลองตำใส่น้ำปลาร้ากินกับไอ้นั่นน่ะ กินกับไอ้ไก่ย่างปลาดุกย่างเนาะค่ะ มีมาแล้วก็เลยสิเอาบักม่วงนี้มาตำเบิ่ง แซ่บๆเบิ่งมื้อนี้ เปลี่ยนเป็นตำบักม่วงเบิ่งค่ะ ลูกใหญ่ใหญ่ อร่อยไม่อร่อยก็รู้วันนี้ ที่จริงตำบักม่วงใส่ ใส่ไก่ย่าง หรือว่าปลาดุกย่าง ตอนกลับบ้านเนาะ พี่สาวเพิ่นเฮ็ดให้กิน แซ่บแซ่บแหม เพิ่นตำ ตำบักม่วงจั่งซี้แหละ แต่ว่าเราบ่เคยเฮ็ด แล้วอีกอย่างหนึ่งเราบ่ บ่กินข้าวเลยสิลองตำกินซื่อซื่อเบิ่ง บักม่วงมันบ่ค่อยเปรี้ยวค่ะ บ่ตำหลายดอกย้านกินบ่เบิด มันหน่วยใหญ่ จริงซื้อมาว่าสิมายำกินน่ะ พอดีมีไก่ย่าง มีปลาดุกย่างเลยสิ สิลองตำเบิ่ง อยู่กรุงเทพมีกินตลอดปีเนาะค่ะ บักม่วงก็ได้ บ่ว่าแต่อยู่กรุงเทพดอก อยู่ต่างจังหวัดคือกัน เมือบ้าน ในตลาด มีเบิดบักม่วง มีกินตลอดปี อยู่เมืองไทยนี่ดีเด้ ผลไม้มีกินตลอดปี กินเบิดบ่ดอกล่ะ เอ๊ะ บ่เป็นหยังตำเผื่อเด็กน้อยนำ สองสาว ตำเผื่อสองสาวนำ มะม่วงลูกเดียวจังได้จังได้หลายคักแท้ เต็มจานเลย กินสี่คน สี่คนห้าคน ครกเบ้อเร่อเลยแล้วนี่ ลูกใหญ่ปานนี้ยังบ่ทันเข้าแกน สิน่ากินน่าแซ่บอยู่เดียวก็มาจัดการตำเลย อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวก็รู้ แซ่บค่ะวันนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย ตำมะม่วง กินกับไอ้นั่นเนาะค่ะ กินกับไก่ย่าง ปลาดุกย่าง เสร็จแล้วค่ะ มาเด้อกินข้าวนำกัน กินข้าวกับตำแตงนำกันค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เอ้ย ขอโทษค่ะ เว้าผิด ตำ มะม่วง ตำมะม่วงค่ะ ไม่ใช่ตำแตง ขอโทษค่ะ พูดผิด แซ่บๆนำกันค่ะ กินกับไก่ย่าง ไก่ย่าง ปลาดุกย่าง กินกับตำมะม่วง มีแก้วพร้อม มื้อนี้ตะบะแตกอีกแล้วค่ะ กินข้าว วันนี้จะกินข้าวอีกแล้ว มาค่ะ แซ่บๆนำกัน กินตำบักม่วง ตำบักม่วงกับปลาดุกย่าง เข้ากันดีคัก เปรี้ยวๆหวานๆหน่อยนึง มาสิบ่กินข้าวย้านแสบท้องค่ะ เพราะว่ามันเป็นส้มตำเนาะ บักม่วงลูกยังตำแต่ยังจานถาดไว้ไง ผุดลุกผุดนั่ง ไก่ย่างย่างได้งามงามเลยค่ะเหลืองอร่ามสวย เด็กน้อยก็มาเฝ้า ขอข้าวกิน ตะไคร้ยัดใส่ปลาดุกหอมหอมหอมตะไคร้ เอาข้าวเล็กน้อยก่อนค่ะ